สำหรับตัวนี้ในการทดสอบมีอยู่ครั้งหนึ่งมีเสียงแกรกแต่ไม่ยอมตัดน่าจะเกิดจากสายไฟหลวมครับ
อุปกรณ์ป้องกันไฟฟ้าดูดไฟฟ้ารั่ว ยี่ห้อ ซี ซี เอส ชนิด อี แอล ซี บี อี แอล ซี บี ย่อมาจาก Earth Leakage Circuit Breaker ป้องกันไฟฟ้าดูดไฟฟ้ารั่ว ตัดกระแสไฟที่ สิบห้า มิลลิแอมป์ติดตั้งแยกอุปกรณ์เฉพาะจุดได้ เหมาะกับการติดตั้งคู่กับเครื่องทำน้ำอุ่น หรือเต้ารับไฟที่เสี่ยงโดนน้ำ เต้ารับไฟที่ใช้ไฟไม่เกิน สามสิบ แอมป์ ราคา สองร้อยยี่สิบแปด บาท ไม่มีค่าจัดส่ง เป็นแบบ สอง โพ สามสิบ แอมป์ ภายในกล่องก็จะมีสกรูสำหรับติดตั้งมาให้ เอ ซี สองร้อย ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์ ทนกระแสที่ สามสิบ แอมป์ ผลิตจากประเทศจีน
สำหรับรุ่นนี้จะเป็น RCBO หรือตัดครบสำหรับตัวนี้จากการทดสอบไฟดูดไฟรั่วมีบางครั้งไม่ตัดมีเสียงดังแกรกน่าจะเกิดจากสายไฟหลวมครับตัดไฟดูดไฟรั่วที่ สิบห้า มิลลิแอมป์ตัดไฟเกินไฟลัดวงจรที่ สามสิบ แอมป์ขึ้นไป
ด้านบนนี้ก็จะเป็นการต่อไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์เข้ามา ส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็นการต่อโหลดเส้นไปที่เครื่องทำน้ำอุ่น เวลาน้ำอุ่นมีการรั่วไหลเพียง สิบห้า มิลลิแอมป์ เบรกเกอร์ตัวนี้ก็จะตัดลงมา เป็นการตัดไฟทั้งสองเส้นครับ ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่ม test จะ test ได้เมื่อเราต่อสายไฟเข้ามา